สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเตอร์ใน TechLifeNow นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแกะกล่องกันนะครับผมเรียกว่าวันนี้มีถึง 3 กล่องกันเลยทีเดียวเดี๋ยวมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ 3 กล่องเนาะก็มีโลโก้ชัดๆ425 นะครับ แล้วก็มี iPad Air 5 แล้วก็ Apple Pencil นะครับผมก็โคตรเยอะนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยเขาส่งมา อย่าง 425 เนี่ยส่งมาก่อนแล้ว แล้วก็ iPad Air 5 เนี่ยส่งมาวันที่ 8 แล้วก็ Apple Pencil ตามมาประมาณวันที่ 10 ประมาณนั้นนะครับผมวันที่ 9 ประมาณนั้นอ่ะก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะฮะมันก็ค่อยๆทยอยมาเนาะก็เลยเดี๋ยวแกะทีเดียวแล้วกัน เริ่มกันที่อย่างแรก พระเอกของเรากันก่อนเลยนะครับผมกับตัว iPad Air นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้คัตเตอร์นะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเรียกว่าไม่รู้เห็นไหม เป็นเหมือนแบบ โลโก้ว่าให้ดึงตรงนี้นะครับผมอ่ะเราก็จะดึงตามเขาว่าไปนะฮะ ให้ฟังเสียงแล้วกันนะ ก็เปิดมานะครับผมก็กล่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลย คนอื่นเขาก็คงแบบแกะกันไปแล้วนะแล้วก็จริงๆคือรีวิวไปแล้วด้วยแต่ผมได้ช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับผม ก็นี่ ข้างในก็จะเขียนว่า iPad อยู่เป็นตัวอักษร น่าจะเห็นกันลางๆนะครับ แล้วเราก็สามารถเทออกมาอย่างนี้ออกมาแล้วเรียบร้อยง่ายมากๆโคตรๆเลยนะครับผมต้องบอกว่าง่ายโคตรๆจริงๆแล้ว <laughs> เป็นสีม่วงนะครับผมที่ผมสั่งไปนี่ตรงนี้โลโก้เขาก็จะทำเป็นสี ม่วงๆมาด้วยนะน่าจะเห็นสีนะครับซึ่งก็ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ดูดีนะครับผมจากกล่องนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้สั่ง iPad มารีวิวเลยแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ใช้ iPad เลยนะครับผมโดยส่วนใหญ่ซึ่งก็อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะตรงนี้อีกเช่นเคยเขาจะมี เดี๋ยวนะ เห็นไหม เขาจะมีตัว โลโก้ที่เอาไว้บอกว่าให้เราดึงได้นะครับก็จะดึงจากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องใช้คัตเตอร์เหมือนเดิมนะ ข้างหลังเขาก็จะเขียนว่า iPad Air 5 Generation นะครับผมเป็นเวอร์ชัน Wi-Fi นะที่ผมสั่งซึ่งจะเป็นความจุสูงสุดเลยแหละ256นะครับผมสำหรับที่ผมเลือกมาเนาะในครั้งนี้อ่ะ ก็จะมีอื่นๆเขียนอีกมากมายเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนแล้วกันนะ เห็นไหม อ่ะน่าจะโฟกัสแล้วเนาะ มันโฟกัสนี่ผมเนาะ โอเคน่าจะเห็นนะครับ ก็จะเป็นพวกความจุแล้วก็มีพวกรุ่นอะไรเงี้ยบอกมาเนาะซึ่งตรงนี้ไม่น่ามีซีลอะไรแล้วอ่ะก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะคิดว่า เดี๋ยวผมขอดึงก่อนนะ โอเค มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเลื่อนขึ้นแหละ แต่พอผมไม่ได้ตั้งบนโต๊ะ แกะบนตักมันก็จะ ยากๆหน่อยนะ จริงๆก็คงง่ายกว่านี้นะครับ ก็จะมี iPad Air เขียนอยู่ข้างๆตรงนี้นะ โอเค อันนี้เดี๋ยวฝาระวังก่อนแล้วกันนะ ฝาก็ทำมาจากเป็นแบบเหมือนกระดาษรีไซเคิลนะครับผมเปิดมาเราจะเจอ iPad ของเราแบบนี้เลยนะครับผม1เครื่อง ทีนี้ตัว iPad เดี๋ยวเราจะดึงแล้วก็วางไว้ข้างหลังก่อนนะครับ โอเค ข้างในก็จะมีในส่วนของคู่มือเขียน Design by Apple California เหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะ ทีนี้ภายในกล่องเนี่ยเขายังให้หัวชาร์จมาอยู่นะครับสำหรับตัว iPad Air นะ จะเป็นหัวชาร์จที่เป็นตัว 20 วัตต์นะครับ ก็เป็น fast charge จริงๆต้องพูดตามตรงว่าถ้าใครเนี่ยที่จะเรียกว่าเป็นคนที่ใช้พวกแบบเรียกว่าไง iPad อยู่แล้ว แล้วก็เหมือนแบบมี iPhone อีกเครื่องเนี่ย ก็ซื้อแบบนี้ดีนะ ก็คือคุณซื้อ iPad แล้วคุณก็ได้หัวชาร์จเลย อันนึงหมดก็ชาร์จอันนึงไปแล้วก็ค่อยกลับมาชาร์จ iPhone อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ไม่ต้องไปซื้อหัวชาร์จตอนซื้อ iPhone นะครับผม แต่ว่าก็จ่ายแพงกว่าเดิม แล้วก็สายชาร์จเนี่ยเขาจะให้มาเป็น C to C นะครับผม เป็นสายแบบ รีไซเคิลของ Apple เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะขาดง่ายหน่อย พอผ่านไปสักปีกว่า 2 ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็มี 2 อย่างเนาะ เป็นสายชาร์จ แล้วก็เป็นหัวชาร์จ USB-C นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่ายังให้มาก็ยังโอเคอยู่นะในกล่องแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ไปถึงในส่วนของคู่มือกันก่อนละกัน ผมก็จำไม่ได้ว่าเขามีติ๊กเกอร์ไหมรุ่นนี้ เหมือนว่าไม่มีป่ะถ้าเป็น iPad หรือว่ามีวะอ๋อมี เป็นติ๊กเกอร์สีขาวนะครับผม เขาไม่ได้ทำมาเป็นติ๊กเกอร์สีๆนะ มี2อันให้ได้ใช้กัน ก็คือเป็นสมมุติใครจะแปะอะไรก็แปะไปนะครับว่ายังไง ในส่วนของแบบอยากแปะพวกรถยนต์ <laughs> อะไรเงี้ย ใครอยากแปะก็แปะได้นะครับผม แปะแทนแบบวัดท่าไม้อะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกผ่านกสทช.นะครับผม แล้วก็จะเป็นคู่มืออื่นๆของทาง iPad ว่าอ่ะอันนี้เคล็ดลับ setup ยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ซึ่งก็ไม่มีอะไรผมว่าก็โดยหลักๆก็เราก็ใช้แบบไม่อ่านคู่มือกันอยู่แล้วเนาะ ซึ่ง iPad ของเราก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากตรงนี้ก็สีสำหรับผมดูไม่ค่อยม่วงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะแกะต้องแกะจากทางนี้มั้ง นี่นะครับ ข้างหลังนี้นะเขาจะมีแบบเหมือนแบบให้แกะอยู่อะตรงเนี้ย โอ้โหแต่บางเอาเรื่องนะ อุ้ยโทษ นี่ครับ ก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้เลย ซึ่งก็ถ้าดูด้วยตาของผมเนี่ย ผมว่ามันออกม่วงเกือบดำนะ แต่ถ้าดูในกล้องมันก็ม่วงแหละ แต่ว่าถ้าดูด้วยตาผมอะผมว่ามันออกม่วงๆเกือบจะดำมากกว่านะครับ ซึ่งก็เป็นสีที่ ก็สวยดีนะฮะ โดยส่วนตัวผมว่าก็สวยดี โอเค วางไปก่อน ทีนี้อย่างที่2 คลิปนี้มันจะออกนานก็เพราะว่า iPad มันไม่ได้มีแค่ iPad เหมือน iPhone นั่นแหละ โอเค ชิ้นที่2 กับ Apple Pencil นะครับ ผมก็แกะกันเลยนะฮะ เรียบร้อย เปิดออกมาก็เจอ Apple Pencil อยู่แบบนี้นะฮะ นอนแบบธรรมดาอยู่เลย ดึงออกมามันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ เขาใช้กระดาษล็อกไว้นะครับผม อันนี้มันจะต่างหน่อยนะ ก็ดึงง่ายๆด้านบนอีกเหมือนกันนะครับผม ดึงออกมาแค่นี้เลย เรียบร้อย พลาสติกเต็มห้อง อันนี้ก็เป็นแพคเกจจิ้งที่ใช้ในการดึงนะครับ ไม่มีอะไรซีลเหมือนกัน แต่อันนี้แกะง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นออกมาแบบนี้ ด้านหน้าเปิดมา Design by Apple California เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เปิดมาเจอดินสอเลย จบนะฮะ คู่มืออย่างเดียวไม่มีติ๊กเกอร์แน่นอนอันนี้นะครับ เป็นคู่มืออย่างเดียวของ Apple Pencil นะครับผม มันก็จะไม่มีแน่นอนนะครับ ติ๊กเกอร์เนาะ เพราะว่าเขาใส่ไม่พอหรอก แพคเกจจิ้งแค่นี้ แล้วก็ติ๊กเกอร์คงเล็กมาก ถ้า <laughs> จะใส่มาให้นะครับ โอเค เก็บไป เดี๋ยวผมแปะ magnet ไว้ตรงตัวเครื่องก่อนแล้วกันนะ เป็นฝั่งนี้นะครับผม เป็นฝั่งทางด้านขวาของตัวเครื่องนะ ถ้าเราถือแบบแนวตั้งนะครับ โอเค แปะไว้อย่างนี้ก่อนนะ ผมจะ ให้ดูแบบตอนสีม่วงอยู่กับ Apple Pencil ก่อนแล้วกัน มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็สวยดีนะ คือมันอยู่ที่ว่าคุณชอบสีไหนนะครับ จริงๆแล้ว ตอนแรกจะเอา Starlight แล้ว เพราะว่าคนโหวต Starlight เยอะ เหมือนคนดูช่องเราน่าจะชอบสีขาวนะ เอาจริงๆแล้วผมว่า แต่ก็กดม่วงมาก่อน เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ คือม่วงอ่ะมันนำใช่ไหม ผมก็เลยอ่ะ งั้นก็เอาเป็นม่วงแล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็ผมเห็นฟ้าเยอะแล้วในไทยทั้งต่างประเทศด้วย ผมก็เลยเอาม่วงแล้วกัน เสร็จปุ๊บ ไปๆมา Starlight นำโด่งเลยครับ ผมก็ไม่ทันแล้วนะฮะ กดไปแล้ว <laughs> ก็ต้องขอโทษทุกคนที่มาช่วยโหวตกันด้วยนะครับ คราวหลังผมจะรออีกนิดนึงแล้วกัน คือผมกลัวของได้ช้านี่ก็ได้วันที่8แล้วนะ ขนาดแบบผมรีบสั่งแล้วนะ โอเค ทีนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นมอไซค์ผ่าน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า เคสนะครับผมต้องบอกว่าอันนี้ 425 degree เนี่ยเขาส่งมาให้นะครับผมก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ต้องขอบคุณมากๆที่ลองให้เรามาลองใช้แล้วก็ให้เรามาเลยเนาะเขาไม่ได้จ่ายตังค์นะอันนี้คือเขาอยากให้เราลองใช้ดูนะครับผมว่าเคสตัวนี้เนี่ยใช้แล้วผมรู้สึกยังไงอะไรยังไงก็รีวิวได้เต็มที่เลยนะครับ แทบจะไม่บังคับอะไรกันเลยซึ่งก็ต้องขอบคุณมากๆเพราะว่า ของเราส่งมาช้ามากนะครับ โอเค ในกล่องนะครับผมก็แพคเกจจิ้งค่อนข้างดีนะเขาจะใส่ตัวแบบ พลาสติกอัดลมเนี่ยมาเพื่อเป็น bubble นะครับผมก็โอเคครับไม่เปลืองดีแล้วก็ในกล่องไม่มีอะไรมีแค่เคสนะครับผม ตัวที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็น เคสของ iPad Air 4 ต้องบอกว่าทำไมมันเป็นเคส iPad Air 4 ได้เพราะว่าดีไซน์เดิมเป๊ะๆนะครับผมใครที่ซื้อ iPad Air 5 เนี่ยสามารถซื้อเคส iPad Air 4 มาใส่ได้เลยนะครับผมเขาก็จะมีเขียน spec ว่าเป็น Alpha Case นะครับผม made for iPad Air 10.9 Gen 4 นะครับผมเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ อื่นๆก็ไม่มีแล้วแหละโดยเคสเนี่ยของ ZUGU ผมอ่านถูกไหม ซีซู ZUGU น่าจะถูกนะครับซึ่งก็ต้องตัดอีกแล้ววางคัตเตอร์ทำไม นะครับผมสำหรับเคสเนี่ยผมเขามีให้เลือกสีมากมายเลยนะใครที่ต้องการจะสั่งซื้อแบบเห็นแล้วชอบเนี่ยผมจะแปะลิงก์มาให้แล้วกันนะครับมันก็จะมีสีน้ำตาลนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็สีออกแบบ ดำๆแล้วก็สีขาวแล้วก็เหมือนมีน้ำเงินมั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันใครที่สนใจดูได้ที่ใต้คลิปหรือว่าที่นี่เลยนะครับผม ที่คอมเมนต์ก็ได้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะโอเคแกะมาแล้วแกะแบบเนียบๆนะครับอันนี้ไม่มีแบบ ดึงอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เทมาเลยแล้วก็ข้างในเขาจะบอกว่า making case for since 2010 นะครับผมก็บริษัทเขาทำมาตั้งแต่ปี 2010 และ โดยนู่นนี่นั่นนะครับผม my team family every day excellent every case design because everyone deserve ก็ประมาณว่าเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมตรงนี้ด้านหลังเขาก็จะมีบอกว่า ตัวเคสใช้งานพับได้ยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอไปลองใช้ก่อนนะเพราะว่าแกะพร้อม iPad จริงๆนะครับผมวันนี้ โอเควางไป นี่เขาก็จะมีแปะไว้แบบนี้ก็แพ็กเกจจิ้งสวยดีนะมีความเล่นสีตรงนี้เป็นตัว Z นะครับผมก็คือ ZUGU ของเขานั่นเองนะครับ แกะออกมาเปิดออกมาเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นสีน้ำตาลที่ผมชอบมากๆผมชอบสีน้ำตาลมากๆนะครับผม ลองจากสีขาวแล้วก็สีฟ้า นะครับ จริงๆชอบน้ำตาลมากกว่าฟ้าเลยแหละโอเคนี้เก็บไปก่อนนะฮะ ก็เป็นตัวกล่องของเขานั่นแหละวันนี้กล่องเต็มไปหมดด้านหลังเคสเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวลองใส่กันก่อนดู โอเค โอ้เข้าหมดแล้ว โอเคแน่นหนามาก พูดได้แค่ว่ามากมากนะครับ เนี่ย อันนี้คือใส่เสร็จแล้ว แล้วเมื่อกี้มันเปิดเครื่องให้ด้วย งงไปหนึ่งจังหวะ โอ้เคสไม่โคตรแน่นอะ ยอมว่ะ คือแน่นจริงนะครับ ใครอยากได้เคสแบบแน่นๆ ผมแนะนำเลย นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เขาปิดขอบมิดมากๆนะครับผมต้องพูดว่าปิดขอบดีมากๆ จากที่ดูงานตรงนี้นะ แบบไม่อวยเลยนะอันนี้ คือ <laughs> มันปิดแบบโอ้โหอย่างเนียนนะครับ เปิดมา Hello เปิดแป๊บเดียวติดเลย เร็วมาก M1 นะครับตัวนี้ ปิดมาปุ๊บ ตัว iPad ไม่ล็อกให้อ๋อล็อก ตัวเคสปิดแล้วล็อกนะครับ ถือว่าผ่านอันนี้ แล้วก็ด้านหลังสามารถหนีบใส่ของได้ด้วย นี่ตรงนี้ จะเห็นว่าเขาจะมีช่องให้แบบใส่ของได้ตรงด้านนี้นะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนก็สามารถกดได้แบบง่ายๆ ไม่มีติดปัญหา เดี๋ยวผมจะไปลองใส่ ตัวนี้ดูก่อนนะ ตัว นิ้วมือว่าผมจะสแกนผ่านได้ง่ายไหมโอเค ตอนนี้ setup เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาดูในส่วนของการใช้งานตัว Touch ID เนาะ ผมใส่ไป2นิ้ว แนวตั้ง นิดนึง ช้านิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้ผมอาจจะยังไม่ชินโอเค ไม่มีปัญหา โอเค ทีนี้แนวนอน อ๋อ โอเค มันก็จะมี delay นิดนึง เพราะว่ามันมี เคสมาเหมือนแบบช่วยป้องกันเรานิดนึงนะครับผม ทีนี้ตัวเนี้ยมันดึงดูดได้ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาชาร์จไหม โอเค ชาร์จนะครับผม อันนี้เป็นการ setup Apple Pencil ก็ถือว่าผ่านนะครับผมทั้งหมดเลยในการที่ว่าจะชาร์จหรือว่า Touch ID นะครับผม แล้วก็ปกป้องตัวiPad ของผมได้ค่อนข้างดีนะก็เดี๋ยวลองใช้งานกันดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาพูดกันเต็มๆอีกทีนะครับผมในรีวิวตัวเต็มเนาะทั้งเรื่องสีเรื่องของฝาหลังที่ไม่ค่อยแข็งแรงหรือตัวเคสอะไรก็ตามแต่เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปตัวรีวิวหรือว่าคลิป test เกมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ามันจะมีปัญหาอะไรยังไงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะผมฝากทุกคนติดตามกันไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรารวมถึงกิจกรรมการแจกของต่างๆด้วยนะครับผมหวังว่าจะเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ